เคล็ดลับความเชื่อการเข้าพักในโรงแรมหรือรีสอร์ทไม่ให้ถูกผีหลอกต้องทำอย่างไรไปฟังกันค่ะ 1. เคาะประตูก่อนเข้าห้อง ข้อนี้ถือเป็นข้อแรกที่สำคัญมาก ถึงแม้เราจะทราบกันดีว่าห้องที่เราเข้าพักนั้นเป็นห้องว่างไม่มีใครอยู่ก็ตาม แต่การเคาะประตูก่อนเข้าห้องทุกครั้ง ถือเป็นการขออนุญาตเจ้าของห้อง และเป็นการให้เกียรตินั่นเอง แต่หากเข้ามาแล้วรู้สึกไม่ดีหรือมีอาการขนลุก ให้รีบแจ้งเปลี่ยนห้องใหม่กับทางเจ้าหน้าที่ทันที โดยไม่ต้องลังเลนะคะ มิฉะนั้นในยามค่ำคืนคุณอาจพบว่ามีเพื่อนมานอนเพิ่ม 2. เคลียร์พื้นที่ในห้องให้โปร่ง โล่ง เปิดไฟ เปิดหน้าต่าง ให้ห้องมีแสงสว่าง เมื่อเข้าสู่ตัวห้องพักแล้ว คุณรีบเปิดไฟ เปิดม่าน เปิดหน้าต่าง ให้มีแสงแดดจากภายนอกส่องเข้ามาสู่ในห้องทันที ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อกันว่าห้องพักที่ดีควรมีแสงสว่างส่องเข้ามาตลอดเวลา โดยเชื่อกันว่าวิญญาณมักจะมาปรากฏตัวแต่ห้องมืดๆ เหมือนที่เราเห็นกันได้ทั่วไปในหนังผีค่ะ ก่อนนอนก็ให้เปิดไฟไว้ตรงหัวเตียงสลัวๆ หรือจะเปิดไฟนอกระเบียง ห้องน้ำ หรือประตูหน้าห้องก็ได้ เชื่อกันว่าวิธีนี้จะสามารถช่วยไล่พลังร้ายต่างๆออกไปจากห้องได้ค่ะ 3. วางเหรียญเพื่อซื้อเตียง อีกเคล็ดลับเพื่อสร้างความสบายใจคือ พอถึงห้องพักก็ให้นำเหรียญไปวางไว้บนหัวเตียงนอน เป็นการแก้เคล็ดความเชื่อที่ว่าเราได้ซื้อเตียงนอนนั้นแล้ว จะไม่มีใครมาแย่งเรานอนได้อีก จะเป็นเหรียญขนาดใดขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะคะ บางทียังเคยมีคนเอาเหรียญสลึงไปวางด้วยซ้ำ เคล็ดลับนี้น่าจะเป็นกลวิธีของคนสมัยก่อน ที่เวลาจะไปนอนบ้านใคร ให้เอาเหรียญวางไว้ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจให้คนมาช่วยปู และเก็บที่นอนให้เราค่ะ 4. วางรองเท้าแก้เคล็ด เชื่อกันว่าก่อนเข้านอนให้เราวางรองเท้าในลักษณะกลับหัวกลับหาง เชื่อกันว่าจะสามารถช่วยแสดงพลังหยินหยางออกมา เพื่อปรับสมดุลของพลังงานดีและพลังงานร้ายที่อาจหมุนเวียนอยู่ในห้องพักได้ค่ะ 5. หากคุณต้องเข้าพักในโรงแรมต่างประเทศ โรงแรมส่วนใหญ่มักจะมีหนังสือคัมภีร์ไบเบิลอยู่ตรงหัวนอน หากคุณเปิดประตูเข้าไป แล้วพบว่าหนังสือคัมภีร์ไบเบิลนี้เปิดอยู่ ให้คุณทำการขอแจ้งเปลี่ยนห้องใหม่ทันทีค่ะ แปลว่าห้องนี้มีพลังงานบางอย่างค่ะ 6. ในกรณีที่คุณเข้าพักคนเดียว แต่ได้เตียงคู่ ให้รีบหาของมาวางเตียงข้างๆอีกเตียงหนึ่งที่คุณไม่นอน หรือขยำผ้าห่ม ตบหมอนให้มีรอยยับ เหมือนเตียงนั้นมีเจ้าของแล้ว ไม่ให้ใครมานอนอีก และควรสังเกตภายในห้องหากมีเก้าอี้โซฟายาวที่สามารถนั่งหรือนอนได้ ควรรีบนำเอาของไปวางให้เต็ม อย่าปล่อยว่างนะคะ ขอบอกเลยว่าข้อนี้ควรทำอย่างยิ่งค่ะ 7. สังเกตรอบๆห้องว่าโรงแรมมีการตกแต่งใช้ของโบราณหรือไม่ ไม่ควรจะจับหรือเคลื่อนย้ายใดๆนะคะ เพราะอาจมีพลังงานบางอย่างในของชิ้นนั้นก็ได้ 8. เวลาเข้าที่พักให้สังเกตว่ามีกระจกอยู่หรือไม่ เพราะว่าจะเป็นภาพสะท้อนที่อาจเป็นวิญญาณจริง หรือเป็นภาพหลอนที่เราสร้างขึ้นเองในระหว่างนอนได้ ให้หาผ้ามาคลุมหรือขอเปลี่ยนห้องค่ะ สุดท้ายอย่าลืมพกเครื่องรางของขลังหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ สามารถวางไว้ใต้หมอน แล้วอย่าลืมสวดมนต์นะคะ เพื่อความสบายใจและเพื่อป้องกันสิ่งลี้ลับด้วยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เวลาเข้าพักตามโรงแรม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามสายมู 95 นะคะ